ทางจังหวัดจันทบุรีครับได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งเป็นไปตามมติมหาเถรสมาคมที่ได้กำหนดจัดพิธีทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือน ที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนและอุบาสกอุบาสิกาจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโดยพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีและพระอธิการมนเทียนญาณทีโปเจ้าอาวาสวัดเทพประธานพรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความกินดีอยู่ดีของพสกนิกรชาวไทยและร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ซึ่งพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือน ตามมติมหาเถรสมาคมโดยครั้งต่อไปในครั้งที่สิบจะจัดพิธีขึ้นที่วัดจันเขมตำบลจันเขมอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี